ใส่มาดิ อันนั้นมาด้วยท่อ เอากาวมาด้วย
แค่นี้อันเดียว
ผ้า ค้อน โอ้น้ำยังหยดอยู่
ใช่น้ำมันยังหยดอยู่เลย
เขาทาอยู่ว่า มันทาอยู่
ระวังนะคะ ต้องระวังนะ
มัน ไม่มันทาอยู่มันดูดีจ้ะ
ระวังนะต้องระวังนะคะ
โอ้ ทาอยู่
แต่หลุดใช่ไหม
กาวนี่เหรอ ใช่กาวนี้ป่ะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่ากาวไหนหนูก็ไม่รู้
กาวเขาหรือเปล่า
กาวไม่ใช่กาวอันนี้นะอันนี้แม่เกด เขาบอกว่าโดมซื้อมา
ถ้าอยากให้ดีต้องใช้ ตะปูเกลียวยิง จืดตัวหนึ่ง ร้อนยังไงก็ไม่หลุด ตรงนี้มันเจอร้อนมันค่อยได้ พูดถ้ากาวดีๆแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้ว กาวนี้น่าจะกาวอย่างดีเขา ถ่ายคลิปป่ะนะ
ถ่ายอยู่ค่ะ
เออถ่ายด้วยถ่ายด้วย ทำแม่งคลิป ถ่ายได้ยาวๆยิ่งดี ตัด ถ่ายแนวนอนด้วย ขอแนวนอนหน่อย วางโทรศัพท์นอนอ่ะ ภาพเล็กกว้าง วันนี้ช่างนง เอาใหญ่แล้วช่างนงอ่ะ โอ้ยเพื่อนๆดู ธรรมดาที่ไหนอ่ะ ทำในยูทูบเป็นอย่างเดียวที่ไหน มันแปร มา โอ้ ไม่ค้อนหรอวะ ค้อน ใช้เกียร์ปล่อยยิงตัวนี้ตัวหนึ่งนะ ไม่รู้อ่ะ ถ้ามันหลุดอีกมัน ถ้าหลุดอีกต้องมีวิธีนั่นแหละ เนาะ
จ้ะ เอา
มีวิธี เดี๋ยวลุงจะเอา
ให้ใช้คืนนี้ผ่านไปก่อน
ตะปูสเตนเลสมายิงตัวนี้ ถ้ามันหลุดอีกนะ
ค่ะ
ลุงจะมาแก้ ว่าถ้ายิงปุ๊บอ่ะมันร้อนยังไงมันก็หลุดไม่ได้ เวลาเรายิงต้องใช้กาวไปพร้อม ยืดไป ไม่งั้นมันจะรั่วตรง โอ้ช่างภาพเราไม่ธรรมดาดิ ยอดมากเลย โดดไปนี่เลยก็ได้พูดถึงนะ
ไม่ได้อันตราย
เหรอ เฮ้ย ปัญหาเนี่ย มันจะขึ้นไป เฮ้ยไปไงวะ เดี๋ยว
ไม่รู้เอามา
1 2 3ไปไม่ได้
พอแล้วทั้งนั้นนะพอแล้ว
ไปเอาเก้าอี้มา